ค่ะรอบดึกนะคะ
เอ
นี่นั่งรออย่างเป็นระเบียบ
ว
นั่งรอลุงมาเปิด
อืม ก็ ลงมาเปิดรูปก่อน
ลุงเลยชิงรูปเลย
นี่เดี๋ยวนี้มีโป่งก้นนะคล้ายๆเบลล่า
โอ้ ยเริ่มสนิทกันแล้วเนาะ
ไปโป่งก้นอ่ะ
ของก้นสิคะป้อนอาหารด้วยค่ะ
อืม อืม
โอ้ยโอ้โหนี่โอ้โหรอบๆตัวนะคะระหว่างที่ถ่ายอะไรกันคะ นี่คิดถึงป้าใช่ไหมคะวันนี้ป้าไม่อยู่บ้าน
นี่เขาจะกลับมาเขาจะกลับมาให้รูปด้วยนะ เออด้วยอ่ะ
ทุกตัวมาดมปุ๋ย
นี่เล่นเล่นเล่น
อ๋อเล่นด้วย
อืมเล่น นี่เล่นเล่นเล่น
โอ้ย ลุงยิ้มหัวเราะใหญ่เลยนะคะด้วยความภูมิใจโอ้ยโดนปลาทู
โอ้ โดนปลาทูตบ
ตบไปหนึ่งดอกนี่สวีทกับลุง้เอสสวีททำไมแล้วก็ไปอยู่ตรงนั้นนะมีเหตุผลนะคะรักจริงล้วนๆไม่มีอาหารมาเกี่ยวข้อง
โอ อืม
<laughs> อยู่ตรงลิ้นชัก เออนี่ก็รอพี่เอสโอ้ย
อืมรอบดึก
ไม่กล้าไม่กล้าลูบเบลล่านะคะเพราะถ้าลูบนี่เดี๋ยวชีจะแง้งๆใส่ตัวอื่นนะคะให้ปลาทูลูบกันเองนะ
อืมมามามารอบดึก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 มา รอบไงทำคะแนน
รักแหละ โอ
อ๋อ้ ต่อเคเพเลน่าลูกก็ชอบเพเลน่า
มาแล้วค่ะอ้าวป้าเองค่ะเธอตกใจซะเหรอ
นี่เพเลน่านี่ก็ได้ลูก
ติ่มอะคะ
เตียงอยู่น่าอยู่ในนี้ป่ะเตียงเดี๋ยวนี้เขาชอบนอนในนี้
อ๋อติ่มเดี๋ยวนี้นะคะก็จะ VIP อยู่ห้องนี้ตลอดเลยนะคะแต่ยังไม่เห็นเดี๋ยวเราไปแอบดูก่อนว่าจริงอย่างที่ข่าวลือตามที่ลุงเอสบอกหรือเปล่า
นี่ติ่งเขาจะอยู่นี่แหละเขาจะ
ลุงเอส อ๋อค่ะเดี๋ยวไปแอบส่อง
อยู่ในช่องนี้ แล้วไม่ก็ตรงนี้ นี่ติ่งเขาอยู่กับกวักเขาชินกับกวักมาก
ค่ะคู่นั้นไล่กันเลยนะนะนะ ลุงเอสถ่ายหน่อยค่ะขอถ่ายเด็กๆหน่อยค่ะ
รอบค่ำลูกเอ็นทำคะแนนนะฮะ
รอบลุงเอสทำคะแนนลุงเอสบอกจะนอนนะคะ ให้ป้าขึ้นมาคนเดียวก็อดใจไม่ได้นะคะ แป๊บเดียวไม่มีอยู่จริงนะคะชั้น3แล้วก็อ้อนตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้น <laughs> ปล่อยรวมให้อาหาร รวมไป
ไม่ได้จริง
กว่าจะได้ลงไปนะคะ
เดี๋ยวนี้กวักทองเขาก็สวีทนะ
ใช่
เดินเข้ามาให้รูปได้นะ
ลุงเขาจีบทุกวันค่ะหลังไมค์ค่ะ
แต่ว่าโจลี่นี่ยังแค่ดีขึ้นแค่กล้าเข้ามาใกล้มากขึ้นแต่ก็ไม่ได้ให้ลูก
ใช่ใช่ ยังไม่ค่อยชอบ
แต้มบุญก็เหมือนเดิมแต้มบุญก็ไม่ได้ให้ลูก
ทำไมคะแต้มบุญวิ่งวิ่งรวมๆอยู่ตรงนี้
อืม
อยากออกไประเบียงเดี๋ยวฝนตกนะลูกฝนตกหยุดหยุดติดติด
ฝนตกฝนตกมาอยู่ในระเบียง
เบลล่ากับโจลี่อยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวตัวองตุ่มซ้ำตัวไหนไปแอบอ่ะไม่อยากลุกเลยอ่ะเดี๋ยวแต้มบุญ
แต้มบุญกับโจลี่
ต้องเริ่มต้นใหม่ชีวมสองดูดูโจลี่จ้องดูท่าย่อง
เนี่ยเขากล้าเดินเข้ามาใกล้ขนาดนี้ก็ดีมากแล้วโจลี่
ใช่ใช่ ย่องมากิน
ตัวเริ่มหนาๆนะกินเก่งนะทำไปเล่นไปโจลี่
ใช่ใช่โจลี่เริ่ม
เดี๋ยวนี้อาหารเปียกไม่มีเหลือนะ
เป็นแฟชั่นใช่เพราะ
มีแทมมี่เหลือนี่ยังไปกินของแทมมี่บ้าง
ไม่ทำไมกวักรีบกินนะคะลูกเดี๋ยวอ้วก
กวักกินเร็ว แต้มบุญก็กินเร็วแต่แต้มบุญน่ะกินเยอะนะแต่เขาไม่อ้วนสังเกตป่ะตรงขาตรงพุงเขาจะแบบยุบๆหน่อยอ่ะ
ด้วยสีด้วยไหม
ไม่อะเหมือนทรง
น่ะเดี๋ยวเขาหยั่งเชิงกันระหว่างแต้มกับ
เป็นแมวจริงๆเป็นแมวโครงออกจะใหญ่หน่อยแต่ว่าไม่อ้วน
ทำไม แต้มกับโจลี่เป็นอะไรกัน
เปล่าเปล่าเปล่า
แบบเหมือนอย่างเชิงอะไรดูเก่งอ่ะ
กางเกงเกง อ๋อเก่งเก่งปลาทู
ปะทูปะทูปะทูช้าช้า
ปลาทูกินเร็ว
ปะทูช้าช้าไม่รีบเดี๋ยวอ้วก
ปลาทูเวลาเขากินถ้าใครไปใกล้นางตบ
อ๋อ
นางแบบไล่อะไรอย่างเงี้ย
เอ็นดูแล้วเหมือนโจลี่ก็กำลัง
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวพอปลาทูกินเสร็จเขาจะเข้า
อ๋อ รออ๋อโจลี่โจลี่ผู้มีแต่ให้
อืม
ดูร่างส่วนฉันก็ไม่กล้าเคลื่อนเลย
ในความเป็นเจ๊ตรงนี้จริงๆอ่ะคือปลาทูนะ
<laughs> ใจใหญ่
เออคืออย่างเห็นป่ะอย่างเมื่อกี้นี้กวักทองไปปลาทูก็หวดออกนะ
อ่า อ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดนางรักนางจะอ้อนนางจะเข้าไป
ืม ตัวเล็กพุงใหญ่
ใช่แต่ความเป็นเจ๊เป็นนางตอนเนี้ย
และมีเจ๊ พอตเตอร์แอบมองเพื่อนนะคะ พอตเตอร์แอบมอง อยากเล่นกับเขาทุกคนนะคะพอตเตอร์
หน้าหล่ออะพัตเตอร์
พลังสูงสุดใช่ตอนนี้เป็น
หน้าหล่ออ่ะ
หล่อๆนะคะดูมองมาแล้วก็ทำตัวเป็นคิงในทันทีนะคะ
ใช่อยากให้นางแบบปรับตัวได้เร็วๆกับตัวอื่นนะอยากปล่อยเขารวมใช่เขาเป็นแมวพลังเยอะ
พฤติกรรมเดี๋ยวรอ ก่อนนะคะ แอบมอง อยากเล่นกับเพื่อน
เมื่อวานนี้แบบมากระโดดกัดขาพี่ คือนั่งอยู่ดีเลยนะนางก็เดินมาแบบตอนแรกนางก็นั่งใกล้ๆสักพักนางอารมณ์อยากเล่นอ่ะ
มุม ทำความสะอาดตัวเองอ่ะฮะ ลุงเอ็ดก็เล่าไปนะคะเราก็ถ่ายแมวไปเรื่อยๆค่ะ เล่าชีวิตรักมา
แล้วก็แบบมามุดมากัดขาแล้วพอเราจะเอามือไปแบบยาอย่างเงี้ยงับแขนตบแขนอีก แล้วก็แบบอารมณ์แบบภูมิใจมากแล้วก็แบบพี่ทำเสียงดุไปแบบดุไปอย่างเงี้ยนางก็
เอาพี่เอ๊ะโจลี่ตกใจ
เอาขอโทษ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  เสียงอันนี้เป็นเสียงรู้กันเป็นเสียงดุแมวนะครับแมวเขาก็จะรู้ว่าเขาทำอะไรผิดอย่างเงี้ย
หันมาอีหยังฉันกินอยู่ดีๆมาจุอะไร
แล้วก็จะเดินแบบเดินเชิดๆว่าฉันชนะแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เดินไป
อ๋อ แน่นอน เดี๋ยวนะปุ๋ยไม่กล้าเคลื่อนเลยจะไปถ่ายคลิป ติ่มนิดนึงควีนติ่มอยู่ไหนไม่เอาเดี๋ยวโจลี่หยุดกิน
ได้ลุกได้ลุกได้
เพราะกว่าเขาจะได้กินเนี่ยเขาถอยซ้ายขวาซ้ายขวามานาน
เขากินเช้ากินเย็นกินเปียกไปแล้วอันนี้เป็นมื้อโบนัสเฉย
ก็เขาจะกินก็ให้กินไง ดูซิเห็นแล้วฟังนะ
ๆเห็นไหมเกือบทุกตัวจะมากินพิรีน่าหมดเลยนะ
<laughs> สงสัยต้องแอบผสมอะ
กินกันเอง
อ่ะอีกแล้วคู่นี้ตลอดเวลา
ไอ้ยปกติคู่นี้เขารักกันนะอันนี้อารมณ์ไหนเนี่ยทำไมเขากินกันเอง
ใช่ใช่ งอนกันอยู่หรือเปล่าสองรอบแล้วเมื่อกี้ก็เก่งๆเอ้า พอโจลี่เสร็จแต้มมาป้าคงไม่ได้ลุกกับป้าพอสวิดีโอก่อนนะเดี๋ยวไฟล์ใหญ่เกินอัพไม่ได้เดี๋ยวต้องเหลือถ่ายควีนติมแป๊บนึงพอสก่อนอ่ะ
แต้ม
กินกันเสร็จแล้วนะคะ ป้าลุกได้แล้วนะคะ ผ่านไปหลายนาทีป้าโอ้ติ่มซำ
ติ่มเขาอยู่ตรงนั้นแหละ
อ๋อ ติ่ม
ตอนนี้เขาอยู่ตรงนั้นเลยแล้วก็เขาจะออกมาเดินบ้างแล้วก็จะกลับไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
ความสุขของเธอนะคะ ที่หลักนะคะ ติ่มรบกวนหน่อยค่ะ ขอป้าถ่ายหน่อยมือนิดนึงอ่ะเปิดแสง สวัสดีจากติ่มซำนะคะ ติ่มซำ เธอจะอยู่ที่นี่นะคะ สวยๆในนี้ ค่ะขอส่งกุ๊ดไนท์คืนนี้ด้วยติ่มซำนะคะควีนของเราตอนนี้นะคะชีชอบมาอยู่ตรงนี้ค่ะ
นี่ปุ๋ยเดินไปเขาเดินไปยืนนั่งข้างพี่
ห้องนอน กู๊ดไนท์ค่ะ ลุงเอสโชว์ของอีกแล้วนะคะนี่นะคะ ลุงเอสนะคะกับเพื่อน พยายามอวดทุกวันนะคะว่าได้จับกวักทอง ค่ะกู๊ดไนท์จากบ้าน CuestHouse ค่ะ